สึกแล้วฉันจะเอาอะไรกิน อย่าเอาผ้าเหลืองฉันไป เหมือนผ้าเหลืองใบเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอือนพี่อีท มีคนขอมาเยอะบอกชอบพี่อีทมากเลย เหมือนผ้าเหลืองพื้นเดียว ที่หลงเหลือไว้ในตัว ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆหากินสบาย โปรดเถิดอย่าเอาไป อย่ายื้อแย่งผ้าเหลืองไปจากฉันเลย โอ้โห โอ้โห อะปาปิเยอะปาปิเย โอ้นี่มีข่าวพศ พศร่ำให้ผ่านเฟซบุ๊กว่า จะโดนจับสึกจะโดนจับสึก นะทำนั่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้จะโดนจับสึกจะโดนจับสึกต้องมานั่งร้องไห้สภาพ สภาพ โอ้ยพศเอ้ย สภาพไม่น่าเป็นพระ นะหวงจีวรเขาเรียกว่าหวงจีวรทำมาหากินอย่างเงี้ยนะถ้าไม่มีจีวรจะทำมาหากินไม่ได้แสดงว่าสะสมเงินยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ยังไม่ได้หลายสิบล้านเท่าไหร่ ออกไปกะตั้งตัวได้นะเนี่ย นะออกไปกะโอ้โหมีบ้านสิบล้านมีรถหรูๆจริงๆนะ สึกก็ได้นะ อย่างน้อยก็มีชื่อเสียงแล้วอะจะกลัวอะไรก็ทำมาหากินก็ได้ขายโอ้อยากจะมาไลฟ์สดขายอะไรก็ขายไปสิ ใช่ไหม มีชื่อเสียงขนาดนี้เราไม่ต้องเอาผ้าเหลืองมาหากินก็ได้ ถ้าจะศรัทธาในพระพุทธศาสนาจริงๆนะมันต้องลดละเลิก มันต้องไม่ห่วงแม้แต่ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองมันก็แค่สีเสื้อ นะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจจีอาสบงก็แค่สีเสื้อ นะนรกก็แค่ชื่อน้ำพริกจะไปกลัวอะไรอยู่นอกผ้าเหลืองก็ทำมาหากินได้เป็นเน็ตไอดอลนะอยากจะไลฟ์สดอยากจะหัวเราะอยากจะอะไรเอาให้เต็มที่ นะ อยู่ใน ผ้าเหลืองเนี่ยมันไม่เหมาะสมจะจะมาขายของออนไลน์เนี่ยมันเกินไป แต่จะมารีวิวเนี่ยรีวิวนี่โอ้โหนี่นะครีมนี่นะโอ้โหทาแล้วแม่หน้าเด้งหน้าเด้งอะไรเนี่ยไม่เอา มันเกินไป นะ เออ <laughs> เอ้ยคนเราเนี่ยฮะ ความดีความชั่วมันรู้อยู่แก่ใจนั่นแหละนะทำดีทำ ทำดีแล้วมันจะต้องมานั่งร้องไห้กันทำไมใช่ไหม ทำดีก็ต้องมีคนชื่นชมสิใช่ไหม ถ้าทำไม่ดีคนก็ต้องมานั่งกลัวเขาจะจับสึกเมื่อไหร่นี่เขาเรียกว่าเขาทำบาปไปแล้ว นะล่ะเนี่ยแสดงว่าเขาทำบาปไปแล้วแสดงว่ามีความกลัวกลัวว่าจะโดนสึก นะ เออ รู้ตัวเองดีว่าทำผิด นะ รู้ตัวเองดี สึกไปเถิดนะ อย่าอาศัยผ้าเหลืองหากินเลยนะครับ มันหมดสภาพแล้ว นะ มันกลายเป็นโอ้โห เน็ตไอดอลพ่อค้าออนไลน์ไปแล้ว โอ้ อย่าเอาผ้าเหลืองฉันไปอปาปิเยอปาปิเยนั่นเป็น นะไหนๆก็มาอยู่กับพระมหาเถาวัลย์ก็ได้นี่ เนอะเดี๋ยวจะพาทำมาหากิน <laughs> เดี๋ยวจะมาทำมาหากินด้วยกันเนี่ยมาไลฟ์มาไลฟ์สดด้วยกันก็ได้ มหาเถาวัลย์น่ะ เออเอาเอาเสื้อเหลืองพาดไหลก็นี่แล้ว นะ เสื้อเหลืองพาดไหลก็ทรงพลังแล้ว ไม่ต้องมายึดติดอะไรมากมาย คนเรา นะ ไม่เห็นเหรอโอ้ยขนาด สร้างวัดใหญ่โตยัง หายวับหายตัวได้แต่ไม่เห็นเหรอธรรมกายอ่ะธรรมชโยอ่ะ มีกี่พันล้านอ่ะเอาไปได้ไหมล่ะนะ เออ นะ อยู่ๆก็มีวิชาหายตัวโอมนะ ชิตังเมโป้งหายตัวนะนะ <laughs> นะนะมาอยู่กับมหาเถาวัลย์นี่มหาเถาวัลย์เลี้ยงข้าว <laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวอ่ะ